สวัสดีครับผม สวัสดีวันที่ 24 กันยายนครับ หางเสือเรือหางสั้นนะครับ ที่ลูกค้าโทรมาสั่งจองหรือว่าลูกค้าโทรมาเร่งเยอะมากครับผมนะฮะแต่ผมก็ทำตามคิวให้เท่านั้นนะครับ วันนี้งานเสร็จแต่ฝนตกพ่นสีไม่ได้ครับ สำหรับลูกค้าปอพหรือว่าลูกค้าอาสานะครับ ที่สั่งทำพิเศษ ก็โทรมาจี้ครับว่าน้ำกำลังจะมาพี่ขอก่อนได้ไหม อันนั้นเป็นเรื่องของสัจจวาจาของผมนะครับ สัจจกิริยาผมก็ต้องไปขอลูกค้า ท่านที่ต่อคิวตามคิวนั่นแหละครับ ว่าลูกค้าท่านจะให้ไหม พี่ปอพจากเหนือโทรมาอยากได้หางเสือเรือไปก่อน ผมขอลูกค้า ภาคใต้ลูกค้านครราชสีมาหรือลูกค้านาเชือกมหาสารคามก่อนได้ไหมถ้าพี่ลูกค้าต่อคิวให้ พี่ปอพภาคเหนือก็คงจะได้ไปครับ งานเสร็จครับ แต่ยังไม่พ่นสี เนื่องจากแดดไม่มีนั่นเองครับ เพราะฉะนั้น แดดไม่มี จะทำงานอะไรล่ะพี่ งานเสร็จแล้วพ่นสีไม่ได้ทำเครื่องนวดข้าวกันต่อครับ ผมจะทำเครื่องนวดข้าวกันต่อฮะ เครื่องนวดข้าวงานเราก็ยาวเช่นกันครับ ข้ามปีนะฮะ จองคิวแบบจองหมอลำซิ่งเลยแล้วกันครับ จองข้ามปีปานหมอลำซิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรือหางสั้น หรือเครื่องนวดข้าว Rice Threshing Machine หรือจะเป็น Fighter Boat เยอะครับผม งานผมเยอะ ผมไม่ได้พูดเลอะเทอะ งานเยอะจริงๆ เรามาเชื่อมเครื่องนวดข้าวกันต่อนะครับ ลูกนวดครับลูกนวดนะครับ เมื่อตั้งเหล็กซีลูกนวดได้แล้วก็เอา วงเดือนเข้าเลยครับผม กรงวงกลมที่ดัดขึ้นรูป handmade ฮะ handmade เลยนะฮะ มา เอาเข้าเลย นะครับ งาน handmade ตลอดครับผม handmade ฮะ handmade เครื่องนวดข้าวราคา 15,800 จองข้ามปีปันหมอลำซิ่งนะครับ จองก่อนได้ก่อน จองช้า ก็ได้ช้าครับ ไม่จองไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้นะจ๊ะแห่ โอเคครับผมหน้ากากรงออโต้ฮะ เชื่อมเลย นี่เองครับผมงาน handmade งานประดิษฐ์ของไทย ไทยทำไทยใช้ ถามว่ามี warranty ไหม เนี่ยครับ ไทยทำไทยใช้ ไทยซ่อมเองนะจ๊ะที่บอกให้ ไปครับผมพูดมากครับ ปกติไม่คนไม่ชอบพูดนะฮะ คนไม่ชอบพูดครับ แต่ วันนี้ต้องพูดให้ฟังครับงานประดิษฐ์สำคัญเช่นไร ประดิษฐ์ใช้เอง ลูกค้าต้องซ่อมเองได้ อะไรซื้อเองในพื้นที่ได้ เพราะนี่คือประดิษฐ์ ที่ทำจากคนไทยรากหญ้าคนรากหญ้าซื้อไปก็ใช้เองซ่อมเองได้เช่นกันครับ ไม่ต้อง หอบมาถึงศูนย์บริการเพราะเราไม่มีนั่นเองครับ <laughs> มีแต่ร้านที่ประดิษฐ์นะฮะ อะไรนะครับสามารถซื้อได้ตามร้านทั่วไปร้านวัสดุก่อสร้างร้านที่นะครับขายอะไรโรงสีชุมชนมีหมดครับแบริ่งนะครับตุ๊กตาลูกหมาก มูเล่สามารถซื้อได้ที่ จังหวัดของท่านตำบลของท่านอำเภอของท่านได้เลยฮะ เรามาเชื่อมกันต่อครับ การเชื่อมต้องใส่หน้ากากนะครับจะได้เห็นน้ำเหล็กไหลนะฮะ จะได้เห็นน้ำเหล็กไหลนะครับผมแต่หากจับกลุ่มคุยกันพูดเรื่องการเมืองหรือพูดเรื่องส่วนตัวอย่าใส่หน้ากากนะครับมันไม่ดีฮะ มัน ไม่ได้หมายถึงความจริงใจครับ นะไม่ได้หมายถึงความจริงใจครับ ผมอยู่ไม่ได้ทุกวันนี้ก็แค่ไม่ได้เชื่อใจใครนั่นเองครับถึงจะอยู่ได้นะครับการค้าขายครับ นะฮะสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือสัจจะและวาจานั่นเองครับหากคุณค้าขายไม่มีสัจจะวันหนึ่งคุณ จะโดนลูกค้าไม่ซื้อ จะโดนเพื่อนค้าขายด้วยกันนะครับ ไม่ให้ทางสะดวกและคุณจะออกมาจากกระบวนการหรือจากองค์กร แนวร่วมใดๆที่นะครับ ใช้สัจจวาจาถ้าคุณมีสัจจวาจาแล้วคุณทำอะไรคุณจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับ สัจจวาจาครับสัจจกิริยา เห็นเป็นคนนอนนา ก็มีสัจจะนะจ๊ะ สีบอกให้ มาฮะตอนนี้ วงกลมครับผม เอาล้อมา ล็อกแล้วก็เหล็กม้วนให้เป็นวงกลมตามล้อ16ล้อ14ล้อ15นะครับกระทะทองแดงกระทะล้อนะครับกระทะทองแดงนั้นคือการ ลงโทษสำหรับยมพบาลฮะ เพราะว่าเธอนั้น เป็นนางแมวยุสบาทนะครับ เธอมันเป็นปีศาจหุ่นตุ๊ซี่ฮะ เธอกินหมักเล็บแมวเป็นอาหาร และอันธพาลปริยามราตรีฮะ ข้าคือยมทูตมารับตัวเธอ ไปอาบน้ำสักทีนะจ๊ะนะฮะ <laughs> มา ใกล้เสร็จแล้วครับเกือบจะเสร็จแล้วฮะ ใกล้เสร็จแล้วครับเกือบจะเสร็จแล้วฮะ เดี๋ยววงกลมผมก็เสร็จครับผม รักผมหรือว่าชอบผมตรงไหนให้เอาปากกามาวงนะครับ รักผมน้อยๆ แต่รักผมนานๆนะครับผมช่างกอล์ฟอานนท์ยินดีรับใช้ให้บริการ หางเสือเรือเครื่องนวดข้าว โทรมาครับ จองเข้ามาครับ แต่อยากบอกให้รู้ไว้ว่า จองข้ามปีปันหมอลำซิ่งจริงๆครับ <laughs> เชื่อมต่อ ใกล้แล้วครับผมใกล้แล้ว ใกล้แล้ว จองข้ามปีปันหมอลำซิ่งเลย ใกล้แล้วครับผมใกล้เสร็จวงกลมแล้วนะฮะเดี๋ยว เราจะหาเครื่องมือพิเศษ เครื่องมือพิเศษ เอาตัวช่วยอะไรมันดัดนะครับผม นะ หาอะไรมาดัดหน่อย มาครับ เราจะใช้ความร้อนเผา ความร้อนเผาเลยดัดเข้าไป ถ้าเหล็กมันดีดออกก็เอาความร้อนเผาเลย มาเผาแล้วก็เข้ากันแล้วครับผมเข้าแก็บแล้วนะ ใกล้แล้วใช่ไหมฮะใกล้แล้วจะต่อกันแล้วนะ มาเราไว้ก่อนต่อกันแล้ว ทีนี้ตัดส่วนเกินฮะ ตัดส่วนเกินออก ตัดส่วนเกินออกเลย นะ ตัดส่วนเกินออก ผมจะดัดนะครับดัดเข้าแก็บนะดัดเข้าไปแล้วเชื่อมติด ครับเชื่อมเลย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ไล่ให้เต็มครับผมจะได้แข็งแรงนะครับ ไล่ให้เต็ม ตัวไหนเป็นตามดก็เคาะออกใหม่ไล่ใหม่ฮะ ว่าเราต้องการงานที่มีคุณภาพครับผม งานที่มีคุณภาพนะครับแข็งแรง เชื่อมยังไงเชื่อมให้แข็งแรง นะครับเราเชื่อมจากด้านในนะครับออกมาด้านนอก เชื่อมพอกให้เต็ม นะครับหากเป็นเหล็ก4 หุนก็ต้องเชื่อม ให้ได้ขนาด4 หุนนั่นแหละครับผม เชื่อมร่องให้ได้ขนาด4 หุนเหล็กตรงกลางต้องมี ลวดเชื่อมเข้าไปประสาน เคาะ1 รอบ2 รอบ เชื่อมเต็มร่องนะครับผม มา ทีนี้ก็หมุนดูครับ มาทีนี้ก็หมุนดู หมุนดูครับผม เคาะหานิดหน่อย เคาะหานิดหน่อย นะครับ นิดหน่อยอยู่ไหนเนาะเคาะหาหน่อย เหล็กนะครับเมื่อมีความร้อนเราก็ดัดได้นะครับผม เช็คดูเบียดตรงไหนตรงไหนดุ้งตรงไหนเว้า ตรงไหนเบียด ตรงไหนดุ้งออกมาแล้วเคาะหาเคาะกลับนะครับผม โอเคครับได้ ต่อไป ก็เชื่อม คาน น้ำนวดนะครับผม คานน้ำนวด มา เชื่อมเลย คานน้ำนวดนี้ผมใช้8ตัวครับผม8ตัวนะครับ อยู่ที่ การดีไซน์นะครับ เมื่อน้ำนวด มีคานที่เยอะหน่อยน้ำนวดหลายตัวหน่อย การหมุน ก็จะ smooth นะครับผม การหมุน smooth แต่ว่า load สำหรับเครื่องยนต์ที่ต้องใช้ต้องมากหน่อย 6.5 แรงไม่ไหวก็ต้องเป็น8แรง9แรงขึ้นนะครับผม เชื่อมให้เต็ม เชื่อมให้เต็มเลย เชื่อมให้เต็ม ตัวที่2ต่อครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับเขาจะมี balance กันเรียบร้อย8ตัวก็คือเป็นเลขคู่เขาจะ balance กันลงตัวนะฮะ เดี๋ยว2ตัวนี้จะหมุนให้ดูครับจะ balance ดีไหม มาครับ เสร็จแล้ว ใกล้แล้วครับผมใกล้แล้ว รักผมชอบผมให้กดไลค์ในเครื่องนะครับ กดหัวใจให้ด้วยนะครับ มาครับผม นี่ไง นะครับผมจะเชื่อมให้ดู2ตัวก่อนนะครับหลังจากนั้นผมจะเชื่อมให้หมดเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับ รอพ่นสีครับสำหรับลูกค้าที่โทรมานะครับหางเสือรอพ่นสีครับแดดไม่มี ลูกค้าเครื่องนวดข้าวยาวไปครับพี่น้องยาวไป เด็กนั่งตักผู้ชายนั่งหน้าคนชรานั่งหลังยาวไปจ้าขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณหัวใจครับเข้าจอเข้าใจมันเลย